สวัสดีค่ะวันนี้นะคะติ๋มอยู่ที่สวนเกษตรบุญจองค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศหน้าแปลงนะคะติ๋มมาอัปเดตนะคะบรรยากาศที่ลูกค้าได้ซื้อกับเราไปแล้วนะคะแปลงนี้นะคะสวยงามมากๆถมดินเสมอถนนเลยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้าหากมาจากทางนั้นนะคะทางถนนคลองสิบหนองเสือนะคะมานี่ก็ห้าร้อยเมตรเองนะคะห่างจากตัวอำเภอก็ห้ากิโลค่ะเนี่ยค่ะ แปลงนี้พื้นที่สองไร่นะคะเนี่ยค่ะ ขุดบ่อได้สวยงามมากๆนะคะเห็นไหมคะ เนี่ยบ่อนะคะซึ่งแปลงนี้สองไร่นะคะเคลียริ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ ถมดินเสมอถนนนำดิน เอามาปรับแปลงนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ นั่นก็อีกสองไร่นะคะซึ่งลูกค้าได้ซื้อกับติ๋มไปนะคะ บรรยากาศดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญถนนโครงการก็อัดบทอย่างดีนะคะกว้างถึงแปดเมตรนะคะ ไฟฟ้าประปาต่อขยายไม่ไกลนะคะต่อขยายจากบ้านลักเห็ดด้านนู้นนะคะร้อยเมตรนะคะซึ่งแปลง เอ สาม เอ สี่ ก็จะต่อขยายใกล้กว่าส่วนแปลงตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศน่าอยู่มากๆแปลงนี้นะคะเหมาะที่จะซื้อไว้เพื่อเก็บหรือเพื่อเก็งกำไรหรือว่าทำบ้านสวนเกษตรก็ได้นะคะเนี่ยค่ะเพราะว่าเดินทาง จากที่นี่นะคะไปที่กรุงเทพก็ประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะ บรรยากาศดีนะคะไม่วุ่นวายด้วยนะคะ อันนี้คือเสานะคะ ที่ทางเจ้าของ น่าจะทำรั้วนะคะนี่ค่ะ จะทำรั้วล้อมรอบนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะมีการพัฒนานะคะซึ่งที่ดินที่นี่นะคะคลองสิบหนองเสือตรงนี้จะเป็นพื้นที่สีชมพูนะคะซึ่งราคาประเมินถือว่าสูงนะคะแล้วก็ในอนาคตนะคะจะมีราคาที่แพงมากนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ราคาประเมินก็ขึ้นด้วยนะคะส่วนแปลงที่อยู่ที่ติ๋ม ชี้ไปทางตู้คอนเทนเนอร์นะคะจะตกไร่อยู่ที่ล้านสามแล้วนะคะแต่แปลงสองไร่นี้ทางเจ้าของเขาต้องการขายด่วน ขายอยู่ที่ไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาทสองไร่อยู่ที่ล้านหกนะคะเนี่ยค่ะ ท้ายแปลงก็มีลำรางสาธารณะด้วยนะคะกว้างถึงสี่เมตรนะคะซึ่งลำรางนี้ทอดยาวมาจากคลองสิบหนองเสือนะคะเดินทางสะดวกสบายน้ำก็ไม่มีขาดนะคะ ที่สำคัญน้ำไม่ท่วมด้วยสนใจที่ดินสวนเกษตรบุญจองทักติ๋มมานะคะกด ค้นหาคำว่าติ๋มขายที่ดินสวยหรือว่าสวนเกษตรบุญจองก็จะเจอติ๋มเลยค่ะทักมานะคะ ราคาถูกส่งต่อจากเจ้าของโดยตรงนะคะติ๋มขายที่ดินสวยสวัสดีค่ะ
เฉพาะบ่อนี้เลย